มาดูความร่วมมือกันนะครับ จากคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพาที่ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราครับ ร่วมมือกันจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติ การจัดการโลจิสติกส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมอมรีบางแสนจังหวัดชลบุรี รองศาสตราจารย์ดรสุมนสกลชัย นายกสภามหาวิทยาลัยบูรพาเป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการระดับชาติ การจัดการโลจิสติกส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อก้าวสู่ความยั่งยืน การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานในภาคอุตสาหกรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพโรจน์ เร้าธนชนกุล คณบดีคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นผู้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเป็นเวทีกลางในการเผยแพร่ผลงานวิจัยและบทความวิชาการรวมถึงเป็นพื้นที่สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายต่างประเทศ ด้านการพัฒนาโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมไทย งานนี้นะครับมีไฮไลท์สำคัญก็คือการเสวนาโดยวิทยากรระดับชาติและนานาชาติครับ เช่นที่จะนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนโลจิสติกส์และโซ่อุปทานสู่การลดคาร์บอน และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน นอกจากนี้นะครับจะมีการเปิดตัววารสารนานาชาติ Asian Journal of Logistics and Intermodal Transport Management พร้อมกันนำเสนอผลงานวิจัยจากนักวิจัยและนักศึกษา รวมถึงการพบปะและสร้างเครือข่ายระหว่างภาคธุรกิจและภาครัฐ งานนี้นะครับก็มีเป้าหมายในการสนับสนุนการนำองค์ความรู้ต่างๆครับไปประยุกต์ใช้จริงในภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ และเป็นการปรับตัวของอุตสาหกรรมไทยท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในอนาคต